ครับผมสวัสดีครับท่านผู้ชม ท่านผู้ฟัง ที่น่ารักนับถือทุกท่าน ยินดี ต้อนรับ เข้าสู่ช่อง หวยเด่น16อีกแล้วซึ่งเป็นแนวทาง 16 กันยายนโปรดใช้ วิจารณญาณ ในการรับชมรับฟังด้วย เราไป ชมกันเลยท่านผู้ชม วันนี้ครับวันชายวิ่งล่าง วันชายวิ่งล่าง วิ่งล่างตัวเดียว10หน่วย แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปัน2นะ ตัวเดียว2อดีตผ่าน แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปัน2ตัวเดียวให้ พิจารณาเป็นแนวทาง ต่อไปครับผมใบนี้กลับตัวด้วย สูตร2ตัว ก็แบ่งปัน แนวทางที่แล้วผ่าน แนวทางใหม่นี้ครับผม0 1 2 3จับคู่กับ3 4 5 6 0 1 2 3จับคู่กับ3 4 5 6นะ จับคู่เอาเองนะท่านผู้ชมจับคู่เอาเอง แนวทางที่แล้ว3 1ผ่าน ต่อไป ครับผมใบนี้ Sky เบ่งปันแนวทางหลักร้อยนะ เราไปชมอดีตที่แล้วก่อน อดีตที่แล้วแบ่งปัน0 3 4 5อดีตที่แล้วแบ่งปัน0 3 4 5 สรุปแล้วผ่านสาร หลักร้อย หลักร้อยแบบ4ตัวนะ ซึ่ง แนวทางใหม่นี้ครับผมแบ่งปันตัวใด เราไปชมกันเลย แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปัน1 4 5 6 1 4 5 6 นะ แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปัน4ตัว แบ่งปัน4ตัวให้ พิจารณาอย่างเร็วด้วยนะ ท่านผู้ชมก็ยินดีด้วยนะยินดีด้วย ท่านใดที่สอบผ่านก็ยินดีด้วยนะ และก็ขอบคุณ เจ้าของแนวทาง ที่แบ่งปันอย่างเร็วด้วย หลักร้อยยาวๆนะท่านผู้ชมแบบ4ตัว ต่อไปครับผมใบนี้ก็เป็นแนวทางที่แล้ว หลักร้อย2สูตร หลักร้อย2สูตรชูนนะ อดีตที่แล้วชูน3,000 อดีตที่แล้วชูน3,000 แนวทางใหม่นี้ก็ แบ่งปัน อีกแล้วนะ แนวทางใหม่นี้ครับหลักร้อย2สูตรชูน5กับ6 2สูตรชูน5แล้วก็ชูน6ชูน2ตัว ชูน2ตัวให้พิจารณา หลักร้อยนะ ต่อไป ครับผม ใบนี้ก็เป็นแนวทางวันนเรศวร แนวทาง10แนวทางหลัก10 01 3457 89นะ 01345789 8ตัวนะท่านผู้ชม8ตัวให้ พิจารณาเป็นแนวทาง ยังไงก็ขอบคุณจริงๆข้อมูลนะ ท่านผู้ชมท่านใดที่ได้เข้ามาแล้วอย่าลืม เป็นกำลัง ใจกำลังเจอกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วย ต่อไปครับผมใบนี้ครับ110หน่วยแบบ3ตัว4 5 6 4 5แล้วก็6 3ตัวให้พิจารณานะ แนวทางที่แล้วก็4 5 6แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปัน4 5 6ต่อไป ครับผมใบนี้เด่นล่าง ตัวเดียว เด่นตัวเดียวล่างเด่นล่างตัวเดียว ก็แบ่งปัน2แบ่งปัน2แบ่งปันตัวเดียว2นะท่านผู้ชม ขอบคุณมากจริงๆ ไปต่อครับไปต่อนะใบนี้ ชมอดีตก่อนนะอดีตผ่านไหมอดีตผ่านนะท่านผู้ชมนะ Moonhin นะ Moonhin เจ้าของแนวทางนะ แนวทางที่แล้วแบ่งปัน3ผ่าน ต่อไปครับ ใบนี้ แนวทางบน แบ่งปัน4กับ6ล่าง2กับ5แล้วก็5 4 เด่นบน4กับ6และก็ล่าง2กับ5นะ เจ้านี้ก็แบ่งปันให้พิจารณา ไปต่อครับผมใบนี้ครับแนวทางครบล่าง 90156 901567 จับคู่ 909195 96 97 01 06 05 07 15 16 17 56 57 และก็67นะจับคู่กลับตัวด้วยนะ กลับตัวด้วย ต่อไปครับผมใบนี้ วิ่ง110หน่วย วิ่ง110หน่วย5สูตร สูตรที่1 2 3 4 5แนวทางที่ผ่านมาก็ผ่าน แนวทางใหม่นี้ครับผม0 4 6 7 9ไม่ชูนแล้วนะ ไม่ชูนเหมือนอดีตนะอดีตชูน แต่แนวทางใหม่นี้ไม่ชูน ก็ จับชุดจับคู่เอาเอง อดีตที่แล้ว3656ต่อไปครับผม ชุด2ตัวบนล่าง อดีตที่แล้ว31 31ผ่าน แนวทางใหม่นี้ก็เบ่งปัน อีกแล้วนะเบ่งปันอีกแล้วนะ แนวทางใหม่นี้ครับผม92 x ถา92 95 55 58 19 12 15 18 79 72 75 94 96 14 15 24 27 54 56 5แล้วก็77คู่2ตัวบนล่าง ต่อไปครับผมใบนี้ ใบนี้ครับเด่นบนลูจิเลตนากา890 890 890นะ3ตัว อดีตที่แล้ว456แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปัน890 890ต่อไปครับผมใบนี้แนวทางดับล่าง602 602 3ตัว3ตัว อดีตที่แล้วดับ602แนวทางใหม่นี้ก็เบ่งปันดับ602ไปต่อครับผมใบนี้คนปีขาน คนปีขาน คนปีขาน ก็แบ่งปัน อดีตผ่านนะ อดีตผ่าน ในทันใหม่นี้ครับ2526 2526แล้วก็ชุด562 266 662 265แล้วก็665ต่อไปครับผมใบนี้แนวทางครบล่าง เบ่งปัน012 126 901 567นะ จับคู่01 06 1116 เจ้านี้ก็แบ่งปันให้พิจารณาอีกหนึ่ง แนวทางด้วยนะ ต่อไปครับใบนี้2ตัวล่างตรองใบนี้คืออดีตที่แล้ว XJ 10หน่วย 10หน่วยล่าง แนวทางใหม่นี้ครับผมเบ่งปานอีกแล้ว หลัก10 1 2 4 5หลักหน่วย0 1 2 6คู่1 0 1 1 1 2 1 6 2 0 2 1 2 2 2 6 4 0 4 1 4 2 4 6 5 0 5 1 5 2 5 6นะจับคู่ตรอง จับคู่ตรอง จับคู่ตรอง ต่อไป ครับผมใบนี้ ครับชุดเต็มนานาชุดเต็มล่างอดีตที่แล้ว หลุดไป ดาบผ่าน แต่คู่2ตัวหลุด แนวทางใหม่นี้ครับดาบ4นะ จับคู่90 80 70 60 50 91 81 71 6 1 5 1 92 82 72 62 52 93 83 73 63 53 94 84 74 64 54ชุดเต็มล่าง X นานา เคปหน้าจอได้นะท่านผู้ชมเนาะเคปหน้าจอได้นะ ต่อไปครับผมใบนี้ วิ่ง2ตัวรอสนอ อดีตก็ผ่าน มีหลุดบ้าง แนวทางใหม่นี้ครับผม36นะ36 2ตัว แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปัน3กับ6แบ่งปัน2ตัวให้พิจารณา ไปต่อครับผมใบนี้เด่นบน2ตัวนะอดีตที่แล้วหลุดไป นะ อดีตที่แล้ว2 4 2 4หลุดไปในท่านใหม่นี้ครับ79นะ79แล้วเนาะ ในท่านใหม่นี้ก็แบ่งปัน79ให้พิจารณาอีกครั้งหนึ่ง ต่อไปครับผมใบนี้3ตัว110หน่วยนะ ถ้าวัน110หน่วยหลักร้อย1 4 5 6หลัก10 1 2 โทษที หลัก10 1 2 3 4 5หลัก หน่วย 8 9 6 4 7 จับคู่9คู่เด่นนะ6 3 9 6 4 9 6 5 9 6 3 8 6 4 8 6 5 8 6 3 7 6 4 7 6 5 7 9คู่9ชุดนะไม่ใช่9คู่นะชุด3ตัวก็ต้องเป็นชุดนะ ถ้า2ตัวก็จะ เป็นคู่เนาะ ท่านผู้ชมก็คลิปนี้เรา เจอกัน เพียงเท่านี้เราพบกันใหม่นะ คลิปหน้าคลิปต่อไปคลิปนี้ก็ ขอบคุณนะขอบคุณและก็ขอสวัสดี ครับผม